นะ พร้อมเลย ขออนุญาต เคลียร์จดหมายที่ล้นตู้เหลือเกินนะครับวันนี้ นะครับ ขอบคุณครับแม่ แม่คนละครึ่งอึ๊บ โอเคขอบคุณครับ ไปดูไลอันไหม ดูไหมดูไหมดูนะคนไหนไลอัน คนนี้ป่ะ ใช่ไหม แล้วคนนี้ชื่ออะไร ชื่ออะไรชื่ออะไร เม่ อ๋อ หน้าตาดี อะ ไม่เหมือนไม่เหมือน นะครับ ไม่เหมือนนะไม่เหมือน ใส่แว่นคล้ายกันใส่แว่นคล้ายกันขอบคุณครับโอ้ชุดเครื่องนอนเหรอครับแม่ขอบคุณครับแม่โอ้ ขอบคุณครับโอเคพอดีเลยวันนี้ว่าจะหนีออกจากบ้านพอดีเลยนะ ขอบคุณครับ โอเคอ่ะเดี๋ยวว่าจะนอนสักครึ่งชั่วโมงนะพักเวทีก่อน รับรางวัลมาซ้ายหน่อย หายป่วยแล้วสิแม่ หายแล้วนะโอ้ ดาวไม่ไว้เบิ่งอย่าเซกินเบียร์อีกแล้วมั้งเนี่ยวันนี้ กินเบียร์เปล่า ไม่ค่อยแข็งแรงนะ เดี๋ยวเลย20ไปกินเบียร์อีกทีนึงโอเคอย่ามือสั่นสิโอ้โหเดี๋ยวต้องฉีดอินซูลินให้ครับ ถ่ายรูปไหม ถ่ายรูป ขอบคุณมากครับ ขอบคุณเป็นๆเลยครับใช่ครับยังเป็นๆอยู่ใช่ใช่ใช่ ใช่ ใช่เป็นๆอยู่ฉีดฟอร์มาลีนมาแล้ว ครับ ช่องเลยอันตลอดเลยขอบคุณมากนะ ไม่หมดหนี้นะขอบคุณมากครับใช่ มีช่องครับมีช่อง ขอบคุณครับ ตังอันนี้ค่าอะไรเนี่ยแม่ลืมแล้ว เพลงอะไรนะ เพลงอะไรนะ ดาวเมเบิ่งใช่ใช่ ทวงได้แม่ดูโอ้โหมัวแต่คุยอยู่ติดคุย โอเคขอบคุณครับ ขอบคุณครับ อุ้ยอะไรนะแม่หนักจังใช่ทองคำป่ะ แตงโม เอาละวันนี้ครบเลยแตงโมลำไยมะม่วงฟักทอง เอาลูกชุบอีกมาครับโอ้ยว่าแล้วช่วงนี้ตาเบอร์เบอร์เบาหวานขึ้นตาโอเคขอบคุณครับ อันนี้ของหนูคืออะไรอ๋อคือเงินนะครับขอบคุณมากครับ อ่ะดาวไม่ไปเบิ่งนะแม่นะแต่จับมือครับเรียบร้อยขอบคุณมากครับแม่ แต่ความจริงคือ ดาวมีไว้เบิ่ง ไอเอื้อมบ่ถึง ดอกเด้อหัวใจของน้อง หลับตาฝันไอจังได้กอดยามคิดหอดแต่ แต่ลอยมองแต่วาสนาได้เป็นเจ้าของดาวนั้น แม่ว่าหนูเหนื่อยไหม ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เต็มที่นะแม่นะ เพราะว่าแม่ให้แบงค์เทามาก็เต็มที่เลย ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ อะไรนะแม่ แล้วแต่อารมณ์ ครับ ขออะไรนะ รบกวนนะครับ เข้ามาใกล้ๆพูดชัดๆขอบพระคุณมากครับ อ๋อ ขอบคุณมากครับ แต่คงไม่ประกวดแล้วล่ะครับชีวิตนี้ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณคำอวยพรด้วย นะเขาอวยพรว่าขอให้ได้เป็นแชมป์อีกเยอะๆนะครับ นี่ยังดราม่าไม่พออีกเหรอ ขอบคุณครับ ครับ อ๋อสอรอรัก อ๋อสอรอ <laughs> ในหัวไม่แต่เพลงอยู่ตอนนี้ โอเคครับพี่ฟ้าอยู่ไหน อ่ะเดี๋ยวขอ5 นาทีในการเคลียร์จดหมายนะครับพี่ฟ้าฝากนิดนึงนะ อันนี้ปิดรับเพลงแล้วนะแม่นะปิดรับแล้วนะ เพลงเริ่มหมดแล้วจ้ะ จับมือด้วยขอบคุณครับ ขอบคุณครับ มา ใบแรกมาก่อนเลยพบรักปากน้ำโพหรือเข็นรักจากเจ้าพระยาขอบคุณครับ พี่เป็นหนุ่มลุ่มเจ้าพระยา ล่องเรือไปขายค้า เดินทางมาหลายร้อยกิโล พอ เพราะว่าเยอะมาก หนูแม่มีข่าวดีจะบอกนะวันนี้ยิ้มสวยๆทำงานให้มีความสุข เก็บกลับไปอ่านที่บ้านโอเค เขียนเก็บกลับไปอ่านที่บ้านแต่ว่าถ้าโอเคขอเพลงท่าฉลอม โอเคโอเค ท่าฉลอมท่าฉลอมพี่อยู่ไกลถึงท่าฉลอม แต่พี่ไม่ตรอมเพราะรักพยอมยามยาก ออกทะเลจะหา ปลามาฝาก แม่คุณขวัญใจคนยากรับของฝากจากพี่ได้ไหม เฮ้ยฟองอะไรเนี่ย
ใครเล่นฟองอะไรอ่ะ
สบู่ อ๋อนี่เขาบอกว่าขอเป็นแผ่นสุดท้ายแล้วกันนะ ไบเกอร์ราชบุรี
ขี่มอเตอร์ไซค์ไง
ตชดขอร้องตชดย่อมาจากตำรวจชายแดนน้องเอ๋ยลำบากเหลือแสนมาอยู่ชายแดนที่ไกลแสนไกล อ๋อ มาลัยชยา มาลัยชยา มาลัยชยาพวงนี้ แฟนคล้องให้ และพอครับ ขอจองในใจโอ้ย ใจนะใจ ไม่รู้ทำไม ต้องรักคนมีเจ้าของ สวยขยี้ใจ หลงรักเธอเข้าแล้วนะแม่ยอดยายี หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง ถึงเธอเคยผ่านมือผู้ชายแม่สตรีมือสองส่งขอพี่หน่อยน้องคิดเสียว่าเอาบุญ พอแล้วครับจาน พี่หน่อยอยากฟังเพลงเลิกแล้วต่อกันแต่ ให้พี่นุกเป็นคนขอค่ะ เลิกแล้วต่อกันจำไม่ค่อยได้ขอเว้นไว้ก่อนแล้วกันนะ ใบนี้ ขอเพลงครับหัวอกพ่อสื่อขอให้เหมือนเดิมขอบคุณนะครับให้เพลงหนึ่งนะแม่นะขอให้เหมือนเดิมไม่ต้องรักเท่า